โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเล่นกับ FC อีกแล้วนะครับผม คืนนี้มีบิ๊กแมตช์อยู่ 2 คู่ เป็นศึกแดงเดือดกับเอลกลาซิโก้นะฮะ ก็จะเป็นการจำลองแมตช์นะครับผม เมื่อวานเราเล่นของเอลกลาซิโก้ไปแล้วในวันนี้ขอเป็นแดงเดือดแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นฟูลทีมแมนยูแล้วก็ฟูลทีมลิเวอร์พูลนะฮะ FC จะเล่นลิเวอร์พูลผมจะเล่นแมนยูแล้วกันนะฮะ ก็เป็นฟูลทีมนะครับผมแมตช์จริงจะเป็นคืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งสำหรับแดงเดือดนะครับผม โอเค จับทีมแป๊บหนึ่ง โอ้โห ลูกชอว่ะ ลูกชอเรดฟอร์ดไม่ฟิตว่ะ ขอใช้ ไอคอนแล้วกันนะ ในตำแหน่งนี้ ฝั่งนี้ขอเป็นกรีนวูดแล้วกัน ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อย่างนี้ได้อยู่นะฮะ ถือว่าเล่นได้ บิซาก้าก็ไม่ฟิต โอเค ฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าฟีเจอร์ทั้งทีมนะครับผมสามประสานเดนน่าซาร่ามาเน่แล้วก็ฟีมิโน่นะฮะ โอเค ไป ลุยฮะสำหรับแดงเดือดคืนนี้นะครับผม ใครจะชนะ ลิเวอร์พูลได้เปรียบอยู่นะครับผม ซาร่ากำลังโหดช่วงนี้ แมนยูก็กองหลังกำลังรั่วนะครับผม ก็ถือว่าแมนยู เอ้ยไม่ใช่แมนยูดิลิเวอร์พูลนะครับผมลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะฮะ แต่ก็เป็นแดง
Well, we have the most perfect day for you.
เดือดนะ ก็อาจจะ สู้กันมันอยู่นะเป็น
A warm hello in every sense of the word.
คู่ที
The sun is out and football has
่มันอีกคู่นึงเลย นะแดงเดือดเนี่ย โอ เคมา
a special place on this most idyllic of days.
นะ ฟีมิโน่ครับผม ฟาบิน โยฮะ มาที่ฟีมิโน่
The fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
โมฮัมเหม็ดซาร่าครับผมฟอร์มกำลัง ดีช่วงนี้ โอ้ฟีมิโน่หลุดไปแล้ว
and it means so very, very much.
ยิง
The scene could not be more beautiful.
เปิดมา เกือบโดน นะ โอเค
The pitch looks terrific.
เดินลิเวอร์พูลเปิดก่อนปะ
Players are ready to get started,
โดนลิเวอร์พูลเปิดก่อนปะ มา
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
อาโนจะเปิดเข้ามาฮะ โค้งๆไม่ไกลต้องเคลียร์ไปก่อน
Well, this
เดีย โก้
really is a great venue. It adds so much character to every game its stages.
อาคันตา ร่ามาที่โรเบร์ตสัน ติดบรูโน่ฮะ มาที่กรีนวูดแทงมาบล็อก บาถึงก่อนไหม
Got underway here pretty promptly.
ไม่ถึงลูกนี้ ติดบรูโน่อีกทีคาวานี่ลงต่ำลงมาช่วยต่ำไปซานโชนะ ยังไม่ถึง โอ้โห
And here's Mohamed Salah.
ปั๊มกันอยู่ฟีมิโน่ถึงก่อนยิงโอ้โหลูกนี้สุดสวยนะโอ้โหเช็ดคาน
Firmino. The big names have earned their reputations for precisely the reason you just seen.
เข้าไป เลย โอ้โหเลยยัง ชอบนะครับผม ลูกนี้
They have a habit of making their presence felt.
เป๊ะมาก
Here we are, early stages.
ดูดิโอ้โห
He's struck one, and he looks hungry for more.
ลูก กระดอน นะฮะโดนไปหนึ่ง นะจาก ฟีมิโน่
Well, that always looked the likely outcome.
เอาแล้วว่ะ โดนแล้ว ว่ะ
Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
โดนเร็วเหลือ เกินนาทีที่8 เท่านั้น โดนกดดันแล้วว่ะ
That's already something to admire.
ต้องรีบเคลียร์จาก ตรงนี้ก่อน
But
โดนก่อนโดนไวไปให้
how about the pass? Just wonderful.
บรูโน่แทงกลับมาป็อกบา
Loved it.
มา ที่
Well, that has certainly made things interesting.
คริสเตียโน่มาคาวานี่ ดึงบอลแทงมาลูกนี้ได้ ไหม
And he's on his way.
ไม่น่าถึงนะฮะ
And he's there to cut it out.
มาที่โจ โกเมส โรเบร์ตสันฮะ เตียโก้ มาที่มานี่
Now it's Mane.
มานี่มานี่ ฟีมิโน่เหมือนเดิม
It's Firmino.
มันยิงอย่างคมเมื่อกี้
Now it's Mohamed Salah.
ปั๊มได้ไหมสวย
Brushed off the ball there.
ขึ้นหน้าอย่างเดียวช่วงนี้
Cristiano Ronaldo.
ฝาก ฝาก
Bruno Fernandes.
ฝากโรนลโดคนเดียวไปแล้วลูก นี้คริสเตียน
It's got through.
โน
Looking to
ยิง
finish.
1-1 นะครับผม มาเลยฮะ
Well, that's something that'll make the manager proud because they dug in deep there and
เดือดแล้ว ฮะโอ้โห ชิง กันสวย คาวานี่โรนลโดนะครับผม
got the leveler.
คืนนี้ก็
Yeah, look at
<laughs> เอาจริงไม่เคยเห็นคาวา
that.
นี่แบบ
That's how you play on the counter.
ยืนคู่โรนลโดตั้งแต่เป็นตัวจริงเลยมีแต่สำรองลงไป
Quick, decisive, ruthless with the finish.
นะฮะมา
I thought it was a stunning, stunning break.
ถ้าคู่ กันจริงๆนั้นน่าจะดีนะคาวานี่โรนัลโด มา ที่มานี่ฮะ
And that has added a whole new complexion to the game.
โรเบร์ตสันกลับมาก่อน ยังไงสิ
Well, there's resilience for you, Peter.
มาที่ฟา บินโญ่ฮะ
As a side, they never lost focus despite the setback.
เวนาดุม มาที่ซาร่าเหมือนเดิมโดนปั่นปะเนี่ยนานไง
And this is thoroughly merited for me. Now they can
โชค ดีมีดักไว้ได้
go one better, possibly.
ขึ้นหน้าไปเลยครับผมซานโชไม่ไหว โอ้โหได้บอลน้อยซานโชเกมนี้แล้วก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
Roberto Firmino.
นะฮะซานโชอีกทีไปฝั่งโน้น แทงไปเลยโอ้โหบ็อกบานะครับ ผม
It's been intercepted, and that one comes to nothing.
เล่น ไม่ค่อยสวยสัก เท่าไหร่นะฮะส่งบอลไม่ค่อยจะแม่นกันมานี่ปั่นอีกที
Shapes to shoot.
เล่นกันไว
Off target.
เล่นกันไวเกมเร็ว
Mane caught it well enough, but
นะฮะ สวนไปสวนมานะครับผม
was never really going to trouble
มีโอกาสยิงทั้งคู่แต่ลูกนี้ก็ไม่โค้งสักเท่าไหร่ถ้าโค้งมากกว่านี้ก็มีสิทธิ์อยู่นะ ฮะมาสกอร์ก็อยู่ที่ 1-1 นะครับผมฟีมิโน่กับคริสเตียโน่ยิงกันไปคนละ1ลูก เออร์วินฮะมงมาที่ซานโชโอ้โหบอลถึงซานโชน้อยและทำได้ไม่ค่อยจะดีด้วยนะฝั่งเนี้ยนะฮะ
Now it's Roberto Firmino.
มาที่ฟีมิโน่โอ้โหมาเน่คนเดียวติดไหมยิง เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหทรงเหมือนจะดีมันบิสก้าตอนแรกนะฮะ
Front.
แทงไปหลุดสวยๆบิสก้าถึงก่อน นะดูดิโอ้โห
Since they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
นะฮะ ไปเสียเหลี่ยม โอ้โห
Very much a lesson learned.
เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมมา เอาใหม่สงสัยยิงกันเยอะ กว่าเกมนี้
So we have a breakthrough.
ดูจากทรงแล้ว
Now how will things develop from here?
น่าจะเยอะ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
ไปให้ คาวานี่ฮะ กลับมาก่อน ซานโชได้ บอลสวยๆ โอ้โหแต่ไม่ไหวว่ะ ซานโชไม่ไหวว่ะบรูโน่ฮะต้องหาคนแล้วหาคนมาคาวันนี่คนเดียวยิงโอ้โหไม่เข้านะครับผม
Bruno Fernandes. Cavani.
โอ้โห เป็นการยิงที่แบบ เสียดายจริงๆนะใส่ซะเต็มข้อเลย ยังไม่ได้ฮะคาวานี่ มาที่เตียโก้ฮะ ไทยไปที่มาเน่เหมือน
Mane receives it in a wide position.
เดิม บิสกาอยู่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ติดเออร์วินไทยไปให้เขาเฉยเลยลูกนี้ปั๊มมาสวย เคลียร์มาก่อนปอกบาฮะ
Pogba.
บรูโน่เข้ากลาง
And it's Cavani.
คาวานี่มาที่ ซานโชรอแล้วก็ยกไปให้คา วันนี้ลูกนี้เหมือนจะไม่ถึงด้วยนะฮะ
Links one in. Oh, good interception.
ติดฟันได้มา ที่เวเดดุม
Wijnaldum.
ฝั่งโน้น ฟีมิโน่เอาเลยครับผมลิเวอร์พูลตั้งเกมได้ฮะ
Mane.
จะโดนเพิ่มหรือเปล่า
Thiago
ยก
looks to dink one in.
มาอย่างนี้ต้องเคลียร์โอเคดีอา จับไม่ได้ครับ
De Gea claimed that.
ผม น่าจะจบเกมครึ่งแรกเลยฮะเหนื่อยเอาเรื่องนะครับผม
And we hit half-time.
จบเกมครึ่งแรกฮะเป็น ฝั่งของลิเวอร์พูลได้
A very good half of football.
ไป 2ก่อน
3 goals,
นะขึ้นนำก่อนขึ้น นำก่อน
just one separating them.
จาก มาเน่แล้วก็
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ใช่มาเน่ปะวะเป็นฟีมิโน่ลูกแรก
I mean, from what we've seen
ลูกที่ 2 เดี๋ยวนะ
so far, both sides have provided ample evidence that
ใช่ ลูกที่2 เป็นมาเน่ นะส่วนฝั่งแมนยูจะเป็นคริสเตีย
they
โน่ยิงเข้าไป
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
นะอยู่ ที่ 2-1 ยังพอมี เวลาในเกมครึ่ง หลังนะครับผม ไปลุย
that the next period.
โอ เค
Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen through the first 45 minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
มาดูเกมครึ่ง หลังกันนะครับ ผมสำหรับศึกแดงเดือด นะเดือดจริงๆครึ่งแรกยิง ไป 3 ลูก นะ
It certainly would be in keeping.
มาที่ซานโช ต้องรอเพื่อนว่ะ แล้วก็แทง
Well, we're already into the second period.
มาซานโชฝั่งนี้ถึงก่อนไหมถึงก่อนสวยโอ้โหโดนเสียบลม
Oh, that's a foul in a dangerous area.
ลูกนี้ กำลังจะเปิดเข้าในเลยฮะ น่าจะเจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บนะ กำลังจะหลุดไปเปิดเลยนะลูกนี้ ก็ ถือว่ามุมนี้เหรอ
Probably looking to play it square from here.
แอบเล่นยากอยู่นะ
There's not much doubt that this will be played into the penalty area.
ยกเข้าในเลย ฮะ เข้าในเป็นกรีนวูดไม่ ถึง
He's got rid of that.
บิสก้าถึงก่อนนะ มาที่เอลวิน มาฝั่งนี้ป็อกบา
And it's Pogba.
เล่นยากเหมือนกันนะครับผมโอ้โห เสียบอลโดนสวนกลับไหมบรูโน่ มีใครอยู่ฝั่งโน้นปั๊มมาสวยไม่ไกวก็ยังไม่ได้ฮะ ซาร่าไปคนเดียว
Going through.
โมฮัมเหม็ดซาร่า ว่าโดนปั่นแน่ลูกนี้ ยังไม่ ตรงกรอบนะครับผม
Oh, that is rather wayward. Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
โดนสวนกลับนี่ น่ากลัวเหมือนกันนะ ไปเสีย บอลให้เขา นะฮะไป 2-2 ต้องมาแล้วฮะ ลิเวอร์พูลแมนยูคืนนี้เดือดแน่นอน อุ๊ย มาตรงนี้ก่อน สเปะสปะแล้วฮะ
Cristiano Ronaldo.
เริ่มมัวแล้วฮะ เริ่มมัวแล้วไทยมาคริสเตียโนก็ยังไม่ถึงนะฮะได้ไหมลูกนี้ฟาบินโย
Now it's Cavani.
มาที่โรเบอร์สัน คนเดียว
Robertson
เดี๋ยวไปคน เดียว
full tilt down the left.
แทงกลับมา
And it's Origi.
โอริกิ ตรงกลาง ได้ไหม ซาร่าคนเดียวอีกแล้วยิงติดบล็อก
And here's Mohamed Salah. It's shooting chance!
สวนกลับของแมนยูครับผมไปแล้วฮะ ไปฝั่งนู้นซานโชขึ้น
Sancho.
หน้ามา
Sancho drives it forward.
คริสเตียโนฝาก เอาไปคืนคนเดียว
Now it's Cristiano Ronaldo.
โอ้โหมีคนดักนะครับผม
Oh, it's good stuff.
น่าเสียดายลูก นี้
This is better.
เตียโก้ฮะ
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
มาที่มาเน่ โอริกิ
It really is a question of
โอ้โหล้ำหน้าหรือ เปล่าวะลูกนี้
needs must.
Spot on, Peter.
เสียดายลูกโรนัลโดนะครับผมถ้ายิงไกลก็น่าจะได้ผลนะเมื่อกี้นะไปเลี้ยงแล้วก็เสียบอลเองนะโอเค เดี๋ยวขึ้นหน้าไปเลยฮะ ลินเลิฟ มาถึงคริสเตียโน่ ขึ้นมงได้ก่อนแต่บอลไม่ได้ฮะ โรเบร์ตสัน มาที่มาเน่
Now it's Origi.
โอริกิ
And here's Mohamed Salah.
ซาร่า ครับผม โมฮัมเหม็ดซาร่ายกมาได้ไหม
Hoists it forward.
โก เด็กอาไม่ออกมาว่ะ มาที่บรูโน่เหมือน
Milner
เดิม
need to come up with a better ball.
ซานโช
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
ขึ้นตั้ง ขึ้นคาวา นี่ได้บอลน้อยมาก ถึงครึ่งหลังแต่ลูกนี้ปั๊มมาได้สวย นะ
Great strength, too strong for his opponent.
ฝาก รอ แทงไปฝั่งนู้นเอาลงยิงคาวานี่เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหเหมือนอลิซอนจะวิ่งออกมานะลูก
Decent looking ball.
นี้
And with the match slipping away, they have pulled themselves off the canvas.
โอ้โหแทงสวยมากลูกนี้ กรีน วูดนะ อลิซอน วิ่งออกมาทำไมไม่รู้เหมือนกัน นะโอ้ โห
Given such an open invitation, he was always going to shoot.
เปิดช่องให้คา วานี่ได้ยิงครับผม เรียบร้อย 2-2ฮะตีเสมอได้
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ส่งมาติดซาน โชเอาเลยครับ ผม
They knew, and yet they didn't heed.
เอาเลย ฮะ แมนยูเริ่มตั้งเกม ได้ดูยกไปคา
They paid the price and deserved to.
วัน นี่ลูกนี้ขอใส่เลยละกัน เลี้ยงนานไม่ได้ครับผมโดนแย่งฮะ ขอใส่เลยละ
Goal at his mercy, and somehow he's missed it.
กัน โอ้โห เดือดจริง นะฮะ
Cavani
เดือดจริง
fully appreciates that.
ขอเปลี่ยนตัวด้วยกัน
He could have won it then, and now he'll be all the keener not to lose it.
รู้สึกว่า กรีนวูดจะเหนื่อยนะ ดูดิหมดแล้วอะ เรดฟอร์ดเหรอได้อยู่นะ เรดฟอร์ดได้อยู่นะ จะใช้ไอคอนก็เกรงใจเหมือนกัน แต่ก็มีคนเดียวที่เหนื่อยก็คือกรีนวูด เรดฟอร์ดฝั่งนี้ได้อยู่นะมานะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ นะถึงยังไม่ค่อยฟิตก็เถอะเรดฟอร์ดมา เปลี่ยนตัวสักหนึ่งคน มาฝั่งนี้เบสก้า
Some brilliant interception.
มันมาเสียจังหวะได้เปรียบเดี๋ยว มันเสียวเหมือนกัน
Look, this can still go either way.
นะ ดิโก้โจต้าครับผม
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
โอ้ โหเลี้ยงไปคนเดียวเลยอะ คนเดียวจริงๆอะ คนเดียวเลยอะไม่มีใครเข้าเลยอะ ยิงโอ้ยข้ามคาน แล้วครับผมโอ้โหไม่มีใครเข้าบอล
That's a real chance missed.
เลย วิ่งตามหลังกันเต็มอะแต่ก็ตามตัวประกบคนอื่นด้วยไง ลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียว นะสำหรับโจต้า โอ้โหเดือดว่ะ นาทีที่80ครับผมเป็นช่วงท้ายของเกมแล้ว ใครที่ ดีกว่าก็คงจะเป็นคนชนะไปนะครับผมในช่วงท้าย
Pogba.
โอกาสบุกไม่เยอะแต่
Gomez gets into the right position to intercept.
เสีย ลูกนี้ เสียง่ายเหมือนกัน นะซาร่า มาที่ฟาบิโยโอ้โหปั๊มกันได้ สวยแมนยูครับผม
Well, both sides
ฝั่งนู้นมีคนวิ่งไปแล้วได้ ไหม
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
ติด อาโนนะ ฮะ ดักได้ สวยเหมือนกันลูกนี้ ฟาบินโยอีกที ตรงกลางโจต้าเหมือนเดิมตรงกลางซาร่าอีกแล้วต้องสกัดลูกนี้ให้ได้บันโอ้โหไม่เข้า เคลียร์ไปก่อน
Away from immediate danger.
ปอกบาท เอาละครับผมสวนกลับ
Gomez does well there, alert.
นะ เป็นฝั่งลิเวอร์พูลเก็บบอลได้หมดเลยครับผม ยังไงสิ
Jota.
ยังไงสิ อื้อหือ
Now short chance!
โอริกิโอ้โหช่วงท้ายเกมนะฮะโอ้โห
And surely that's the winner!
ช่วงท้ายเกม จริงๆ แม่ไปคือเก็บบอลได้ค่อนข้างเยอะแต่ลูก
Beautifully dispatched.
นี้ยอมครับผม
There was no reaching that.
แม่ไปเสียบอลช่วง
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, let alone one.
สุดท้าย เล่นใน ช่วงเวลาสุดท้ายซะด้วยครับผม
There was real venom.
หมด เวลาพอดีไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับ ผม
And that is that.
โอเคนะแต่ก็เดือดจัดเลย
Super game. It might have tipped in either direction, tiny margins,
นะสำหรับฟูลทีม แมนยูแล้วก็ฟูลทีมลิเวอร์พูลนะครับผม
just
ก็จำลองแมตช์ไปเป็นฝั่งของลิเวอร์พูล
Jim, how do you reflect on what we've seen?
ชนะไป 3-2 นะแต่ก็
Well, the surprise for me was seeing the team look so feeble in what is usually a strong and protected area.
ไม่เกิน คาดนะเอาจริง ถ้าแมตช์ จริงออกมาตามนี้ก็ ไม่เกินคาดเพราะว่า
But the centre of their defence looked open and very, very unsettled.
ลิเวอร์พูล ฟอร์มตอนนี้คือ โหดจริง โหดกว่าแมนยูเอาบอกง่ายคือโหดกว่าแมนยูเพราะแมนยูหลังตอนนี้ค่อนข้าง
For today, thank you, Jim.
รั่ว เสียประตูค่อนข้าง เยอะ
Good afternoon all.
นะแต่เกมรุกของลิเวอร์พูลนี่ก็ไม่สุดจริงอ่ะนะเป็นฟีมิโน่ได้ไป นะฮะ ฟีมิโน่ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นคาวานี่เหรอ ยิงไป1 assist 1เราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าค่อนข้างมันนะครับผม อันนี้ลูกแรกเลยฮะฟีมิโน่ยิงเข้าไปยิงสวยมากลูกนี้นะฮะ ตั้งโอ้โหหมดสิทธิ์จริงๆหมดสิทธิ์เลยลูกกระดอนแบบ เหลือเชื่อ นะฮะ แล้วก็ลูกของคริสเตียโน่ลูกนี้ก็หลุดเดี่ยวเหมือนกัน นะไปคนเดียวเลยครับผม ค่อนข้างไม่ยากมากลูกนี้ยิงเท้าซ้ายเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ลูกลิเวอร์พูลอีกทีมาได้ลูกนี้เหมือนวันบิสก้าไปเหมือนจะดีกว่าไม่ดูลายเหมือนดีกว่าแต่ <laughs> ไปเบียดอะไรของมันวะงง นะฮะ แล้วก็คาวานี่อันนี้โอ้โดนเสียบ นะฮะ โดนเสียบแล้วก็คาวานี่ลูกนี้กรีนวูดไทยไปสวยงามหลุดไปเลยแล้วอลิซอนเหมือนวิ่งเหมือนกดผิดอ่ะ <laughs> เหมือน FC กดผิดอ่ะไปเอาโกออกมานะฮะก็เสียไป คาวานี่ยิงเข้าไปลูกนี้แล้วก็ลูกสุดท้ายนะครับผมโอริกิฮะ ไปปั๊มไปเคลียร์กันไม่ขาดแล้วก็โดนแทงเข้ามาหลุดคนเดียวยิงจ่อๆเรียบร้อยเลยนะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการจำลองแมตช์นะฮะ ฟูลทีมแมนยู vs ฟูลทีมลิเวอร์พูลแมตช์จริงก็จะเป็นคืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมเป็นบ้านของแมนยูนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.